สวัสดีค่ะ เลิฟเองนะคะ จากช่อง VIOLUV ค่ะ วันนี้เลิฟมีเรียนฝังเข็มค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าการฝังเข็มในสัตวแพทย์จะเป็นอย่างไรค่ะ นี่ก็เป็นเข็มที่ใช้ในการฝังเข็มนะคะ ก็จะมีหลากหลายขนาดค่ะ ใช้กับสัตว์แตกต่างชนิดกันไป อาจารย์บอกว่าก่อนที่เราจะไปฝังเข็มคนอื่นได้นะคะ เราจะต้องลองฝังเข็มตัวเองก่อนค่ะ เลิฟชอบคำพูดของอาจารย์มากๆเลยนะคะ มีอยู่คำพูดหนึ่งค่ะ อาจารย์บอกว่าการที่เราทำงานกับสัตว์เนี่ย เราไม่สามารถถามเขาได้ว่าเขารู้สึกอย่างไร ดังนั้นเราจะต้องรู้สึกเองก่อนค่ะ ก็กว่าจะจิ้มเองได้นะคะ ก็กล้าๆกลัวๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ นี่ขอโชว์ผลงานตัวเองหน่อยค่ะ จากนั้นนะคะก็มีการสาธิตการฝังเข็มในม้าให้ชมกันค่ะ ซึ่งศาสตร์ในการฝังเข็มเนี่ยนะคะ ก็เป็นศาสตร์ทางเลือกค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในทางสัตวแพทย์ก็เริ่มที่จะนำศาสตร์เนี้ยเข้ามาใช้กันมากขึ้น อย่างอาจารย์หมอที่มาสอนเลิฟเนี่ยนะคะ เขาก็เรียนจบจากที่ประเทศจีนโดยตรงเลยค่ะ ไม่ว่าจะสัตว์เล็กหรือว่าสัตว์ใหญ่เนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ศาสตร์ในการฝังเข็มเข้ามารักษาได้หมดเลยค่ะ แน่นอนว่าศาสตร์นี้เนี่ยนะคะ เป็นแพทย์ทางเลือกนะ สำหรับเลิฟเนี่ย เลิฟมองว่าผลลัพธ์ในการรักษาจะมีเป็นสองประเภทด้วยกันคือหนึ่งกับศูนย์ ถ้าดีคือดี แต่ถ้าไม่ได้ผลมันก็ไม่ได้ทำให้แย่ลง เลิฟมองว่าศาสตร์นี้เนี่ยเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับนักศึกษาสัตวแพทย์เองที่สนใจอยากจะเรียนต่อ หรือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเจ้าของค่ะ ด้วยความที่เราเองก็ยังเป็นนักศึกษาสัตวแพทย์อยู่นะคะ อาจารย์ก็เลยไม่ได้ให้เราเนี่ยลองฝังเข็มในม้าจริงๆค่ะ แต่ว่าก็จะมีสติกเกอร์เล็กๆให้เรา mark จุดว่าเราต้องการที่จะฝังเข็มในตำแหน่งไหนชื่ออะไร แล้วก็มันช่วยรักษาอะไรได้บ้างค่ะ น้องม้าก็เลยมีสติกเกอร์เล็กๆแบบนี้แปะอยู่ทั่วตัวเลยละค่ะ เรียนเป็นไงคะ
สนุกมากรู้สึกว่าเป็นมู่หลานอะ
อะไรมู่หลานอะไร
ฝังเข็มไง
อ๋อ
ใช้นิสค่ะ
งงเลย
ชอบมากเลย อาหาร
ก็จบไปแล้วกับบรรยากาศในการเรียนค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ แล้วมาดูกันว่ากว่าจะเป็นสัตวแพทย์จะต้องเจอกับอะไรมาบ้าง อย่าลืมกด subscribe ให้เลิฟด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย